สวัสดีค่ะ ครูตุ๊ก นารีรัตน์ นุโยค คลิปนี้เป็นคลิปเสียงในการบรรยายเกี่ยวกับเรื่องของมารยาทและการวางตัวให้ดูแพง ในนิยามคำว่าแพงนี้ คือเป็นคนที่ดูมีคุณค่า น่าให้เกียรติ ดูเป็นคนมีความคิด ได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัวที่ดี หรือผ่านการอบรมมาดี ซึ่งการดูดีมีคุณค่านั้นนะคะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับหน้าตา วุฒิการศึกษา ระดับฐานะ ราคาเสื้อผ้าที่สวมใส่ แบรนด์กระเป๋า หรือรองเท้ายี่ห้ออะไร แล้วจะทำตัวอย่างไรล่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เราจะดูแพงก็ต่อเมื่อ 1. รักษาสุขภาพ ดูแลตัวเอง มีความพิถีพิถันในอาหารการกิน การออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพดี การใส่ใจการแต่งกาย การดูแลบุคลิกภาพตัวเอง ให้ความสำคัญเรื่องความสะอาด หรือกลิ่น การพิถีพิถันในเรื่องต่างๆที่อยู่รอบตัวเอง ก็จะทำให้เป็นคนที่น่าประทับใจใครก็อยากอยู่ใกล้ ใครเห็นแล้วก็รู้สึกดีค่ะ ข้อที่ 2 หัดเป็นคนยิ้มง่าย ควบคุมอารมณ์และพฤติกรรมได้ดี รวมถึงดูแลมีความสุขุม ลุ่มลึก คนที่คิดบวกนะคะ พูดบวก มีอารมณ์สดใสยิ้มง่าย บ่งบอกถึงความพร้อมในจิตใจ อุดมสมบูรณ์ ไม่รู้สึกหงุดหงิดง่าย ไม่รู้สึกเหมือนคนที่กำลังขาดแคลนอะไรสักอย่าง การที่เราเป็นคนยิ้มง่ายอารมณ์สดใสนี่แหละ ก็จะทำให้คนมองดูแล้ว ก็รู้สึกว่าคนคนนี้ถูกเติมเต็มค่ะ ข้อ 3 มีความเชื่อมั่น กล้าคิด กล้าตัดสินใจ แต่ไม่ใช่ว่าเชื่อมั่นหรือโลเลจนขาดความพอดีนะคะ เวลาที่เรามีความมั่นใจในตัวเอง แต่มีความมั่นใจแบบเงียบๆ คือสามารถที่จะแสดงออกในแต่ละสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม รู้บทบาทของตัวเองค่ะ แล้วก็กล้าตัดสินใจในภาวะ หรือในสถานการณ์ที่จะต้องตัดสินใจได้ทันที ข้อที่ 4 รู้จักเลือกคบคน เลือกสังคม เลือกคบเพื่อนที่ดีค่ะ รู้หรือไม่ว่าภาพลักษณ์ของคนที่เราสนิทด้วย ก็หมายถึงภาพลักษณ์ในตัวเราด้วยนะคะ ข้อนี้นี่สำคัญมากค่ะ กับภาพลักษณ์ที่จะเกิดขึ้นกับเรา ดูถูก ดูแพง ดูเป็นอย่างไร ชีวิตเราจะเป็นอย่างไร ภาพลักษณ์เราจะเป็นแบบไหน อยู่ที่คนรอบข้างที่เราคบ มีเพื่อนนิสัยดี ก็ช่วยขัดเกลาให้เรานิสัยดี แต่ถ้าเรามีเพื่อนเก่ง มีเพื่อนคิดบวก เพื่อนก็ช่วยให้เรามีกำลังใจแล้วก็ทำอะไรให้สำเร็จได้มากขึ้นค่ะ ข้อที่ 5 รู้มารยาททางสังคม ให้ความสำคัญกับเรื่องของการรักษามารยาท การที่เรารู้บทบาทที่เหมาะสมนะคะ การวางตัวที่ดี ไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายที่คำนึงถึงความถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะ รู้ว่าแต่งกายแบบไหนไปพบใครที่ไหน สถานที่เป็นทางการหรือไม่เป็นทางการ รวมไปถึงบทบาทหน้าที่ที่เราจะต้องเป็นอยู่ในเวลานั้นๆ สิ่งเหล่านี้เป็นการบ่งบอกถึงการได้รับการอบรม การได้รับการขัดเกลามาดี ก็จะทำให้ใครพบเห็นก็รู้สึกเกรงใจค่ะ และข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่ 6 ต้องรู้จักรักและเห็นคุณค่าในตัวเองค่ะ การที่เรารู้จักคุณค่าในตัวเองนะคะ คนอื่นก็จะมองเห็นด้วยเช่นกัน จุดดีจุดแข็งของเรา สิ่งที่โดดเด่นของเรา เมื่อเรารู้เราแสดงออกอย่างเหมาะสม คนถึงจะเห็นค่ะ ว่าเรามีดีอะไรบ้าง และที่สำคัญนะคะ เราจะต้องไม่ทำตัวเองให้ใครๆมองเห็นเราต่ำกว่าคุณค่าที่เราเป็นค่ะ ดังนั้นรักตัวเองให้เกียรติตัวเองค่ะ คนอื่นถึงจะให้เกียรติเรานะคะ การแต่งตัวดีอาจจะทำให้ดูสะดุดตา แต่แท้ที่จริงแล้ว วาจากิริยาความคิดและจิตใจที่ดีและมั่นคงต่างหาก ที่เป็นสิ่งที่คนอื่นๆประทับใจเราอย่างแท้จริงค่ะ เรียนพัฒนาบุคลิกภาพกับครูตุ๊กใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีนะคะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ